สวัสดีครับผมโล่เงินกวยในเมืองยิมครับ
วันนี้เราเจอกับใคร
เจอกับราชบุรีเลยครับ
เคยชกกับเขาไหม
ไม่ครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสามครับ
ร้อยยี่สิบสามวันเช้าเรามาเป็นไงบ้าง
มาพอดีครับ
พอดีเราไปซ้อมอยู่ที่
กวยในเมืองยิมครับ
หนองบัวนะกี่วัน
ครับ ประมาณสามอาทิตย์ครับ
เราเป็นมวยประเภท
ฝีมือครับ
และคู่ต่อสู้อะไรในคลิปดูเป็นไง
พอฝีมือเหมือนกันครับ
ฝีมือเหมือนกันความสูงนี่น่าจะอยู่ที่เรามั้ง
เราลอยกว่า
เราจะนะ เราน่าจะได้ลอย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 หน่อยนะเราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
อายุปีนี้
อายุสิบหกครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
น้ำหนักประมาณหกสิบเอ็ดครับ
ชกมวยมาถึงร้อยไหม
ไม่ครับ
สักเจ็ดสิบได้ไหม
ไม่ครับ
เจ็ดแปดสิบนี่น่าจะมีนะเป็นไงผลงานสามไฟต์ล่าสุดชนะกี่ไฟต์
แพ้สองชนะหนึ่งครับ
แพ้สองชนะหนึ่งล่าสุดชนะหรือแพ้
แพ้ครับ
แพ้ใครวันนั้น
แพ้เทพมังกรครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
วันนี้
ร้อยยี่สิบสาม
อันไหนดีกว่าหรือได้ทั้งสองอย่าง
ร้อยยี่สิบสาม
ดีกว่านะคุมกิโลเวทนี้
โคมาท่าโลครับ
ก็พอประมาณของนักมวยนะ
ครับ
ร่างกายปึ๊กไม่มีปัญหา
ครับ
ไม่มีสะดุดนะ
ครับ
อ่ะ คนจังหวัด
น้องบอลครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยเด็กหนองบัวเอา
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีครับผม
ครับผมราชบุรีเล็กซิกดรชันชัยครับ
ราชบุรีเล็กวันนี้เราเจอกับใครเจอกับ
โล่เงินครับ
เคยชกกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสามครับ
พอเช้ามาเป็นไงมั่ง
ขาดครับ
ล่าสุดเราชกไปร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
ออกวันนี้โหลดลงมาหน่อยคุมกี่โลร้อยยี่สิบสามเนี่ย
สามกิโลสี่โลครับ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะเราไปซ้อมอยู่ที่ไหน
มอราชภัฏครับจอมบึง
จอมบึงอยู่กับอาจารย์ขุนศึกกันดีใช่ไหมใครปั้มใครซ้อมให้ที่ค่าย
ใช่ครับ พี่คุณพี่น้องๆเพื่อนๆในค่ายผม
หลายหลายหลายคนนะนะกี่วันซ้อมมา
หลายคนครับ ช่องสามอาทิตย์ครับ
เราประเภทยังไงมวย
มวยเข่าครับ
เข่าคู่ต่อสู้ล่ะ
น่าจะฝีมือครับ
ฝีมือความสูงความยาวไม่เจอกันยังเช้านี้
ยังครับ
คิดว่าใครสูงกว่า
เขาสูงฝ่าครับ
เราสูงมาเราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเจ็ดหกหก
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่
หกสิบครับหกสิบเอ็ด ปีนี้ยี่สิบเอ็ดครับ
ชกมารวมๆเท่าไหร่ได้มวย
ห้าสิบฝ่า
ห้าสิบหกสิบมีแน่นอนสามไฟต์ล่าสุดชนะกี่ไฟต์
ครับผม ชนะเพิ่งกลับมาต่อยคนที่แล้วครับ
กลับมาหายใจกี่ครั้งแล้ว
คนหนึ่งครับจะชนะน้องคนที่แล้ว
ผลนี่เหรอ อ๋อเป็นไงผลงาน
ชนะน้องครับ
อ๋อวันนั้นยังเทสยังทดสอบอะไรไม่ได้ต้องยืนให้ครบห้ายกวันนี้ร่างกายเข้าที่เข้าทางยัง
ใช่ครับ ใช่ครับ เข้าที่ครับ
อ่ะเราลูกหลานจากจังหวัด
ราชบุรีครับ
ฝากไปขับเชียร์หน่อย
ขอให้ชาวราชบุรีเป็นกำลังใจให้ครับสู้เต็มที่ครับ
โอเคขอสวัสดีครับ